สวัสดีครับมาพบกับพี่จัมโบ้เอกันอีกครั้งนะครับกับเกมทุ่งรักนักตกปลาวันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะพาไปตกปลากันอีกเช่นเคยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พี่จัมโบ้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปของพี่จัมโบ้ในครั้งต่อๆไปและจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่จัมโบ้ด้วยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับพี่จัมโบ้ก็จะพาไปตกปลาในบ่อของ ไอ อาร์ หกแปดแปด กันอีกเช่นเคยนะครับใครสนใจอยากจะตกปลาบ่อเดียวกับพี่จัมโบ้เอนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ แล้วพิมพ์คำว่า แอท ไอ อาร์ หกแปดแปด นะครับและสอบถามที่แอดมินได้เลยครับผมว่าจะเล่นเกมทุ่งรักนักตกปลาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับผมแล้วก็แจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับอ่าทีนี้เราก็เข้าไปที่เกมกันเลยดีกว่าครับซึ่งเกมทุ่งรักนักตกปลาเวลาเราอ่าล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมก็ต้องเข้าที่เกมไพ่ก่อนครับ นะครับแล้วก็มาที่นี่ครับเกมทุ่งรักนักตกปลาตรงนี้เลยนะครับผมมาครับทีนี้พี่จัมโบ้ก็จะพาเข้าไปตกปลากันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ มาครับอ่าเข้าไปแล้วนี่เลยครับผม กดเข้าไปก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับพอขึ้นมาแล้ว เราก็เลือกตัวละครนะครับพี่จัมโบ้วันนี้ก็ขอเลือกน้องผู้ชายอีกเช่นเคยนะครับผม พอเลือกเข้าไปแล้วนะครับพี่จัมโบ้ก็จะเลือกลงคันที่ยี่สิบบาทนะครับผมมาครับ มาถึงก็ตีเบ็ดเลยครับผมไม่ต้องรอช้าครับพอตีแล้วเราก็นั่งรอครับ แล้วก็ค่อยๆสาวเบ็ดเข้ามาครับ นะครับผมโอ้ยตัวแรกมาแล้วครับผม แม่ตัวแรกก็น่าจะเป็นปลาเลยครับมาดูซิว่าจะได้ปลาอะไรกันเข้ามานะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหไม่ใช่ครับเป็นกิ่งไม้แม่มันหลอกให้เราดีใจครับไม่เป็นไรครับตีไปใหม่ครับ ตีแล้วก็นั่งรอครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับการตกปลานี่ใจร้อนไม่ได้นะครับผมอ่ะ ยังไงพี่จัมโบ้ก็ต้องขอฝากกลุ่มด้วยนะครับผมใน ไอ อาร์ หกแปดแปด นะพี่จัมโบ้ก็จะมีกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสองกลุ่มนะครับซึ่งกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มกีฬากลุ่มที่สองจะเป็นคาสิโนนะครับผมใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้าไปสอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลกันอยู่ข้างในนะครับทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับผม อ่ามาพี่จัมโบ้ขอสาวเบ็ดก่อนโอ้อันนี้นี่สู้ครับมีการสู้พอสมควรนะครับผมดูซิว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือเปล่านะครับผมอ่าเราก็มาไปกันต่อมาดูซิโอ้โหกิ่งไม้อีกแล้วครับแม่มาหลอกลวงกันจริงๆไม่เป็นไรครับตีไปใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี นั้นบอกเลยว่าโอ้อยู่ในเพดานบวกทั้ง ในกลุ่มกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้าไปสอบถามที่แอดมินนะครับโดยเข้าไปที่ไลน์แล้วพิมพ์คำว่า ไอ อาร์ หกแปดแปด นะครับ ตรงนี้พี่จัมโบ้บอกเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอด ไอ อาร์ หกแปดแปด ครับ และแจ้งด้วยว่าพี่จัมโบ้แนะนำเข้ามานะครับผม อ่า เราจะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ แล้วก็จะได้เจอกับเซียนอีกหลายๆท่านข้างในนะครับ อ่า มาครับพี่จัมโบ้ขอสาวเบ็ดก่อนนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ยอินเทอร์เน็ตของพี่จัมโบ้เอนะครับผม แม่ มีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ กดเข้าไปครับ แม่อินเทอร์เน็ตเพิ่งไปจ่ายตังมานะครับเนี่ย ไม่นั้นเดี๋ยวพี่จัมโบ้อาจจะต้องโทรเข้าไปสอบถามเขาหน่อยดีกว่าไหมเนี่ย แม่กำลังตกปลาอยู่เพลินๆ นะครับ โอ้โห กิ่งไม้อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เราตีไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆตีครับ เปลี่ยนจุดตีกันไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มานั่งลุ้นกันครับว่า มันจะขึ้นปลาอะไรมาให้เรา นะครับผม อ่า อ่า มานั่งลุ้นกัน อ่า แล้วก็สาวเบ็ดดูหน่อยสิ แอะ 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 อ่า น่าจะเป็นปลาครับ ถ้าเข้าอย่างนี้ นะครับผม แหม มีการสู้เล็กน้อยครับ มาดูสิ น้องผู้ชายบอก ได้อีกแล้ว โอ้โห กิ่งไม้อีกแล้วครับ แม่อะไรกันเนี่ย นี่กิ่งไม้มาสามรอบแล้วนะครับ สามตาติดเลยครับ แม่วันนี้น่าจะถูก ถูกคอกับกิ่งไม้ แม่มาครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับ ตีเพลินๆครับ นะครับผมมาแล้วก็เราก็สาวเบ็ดดูครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้เข้าช้าครับ อันนี้เข้าช้า มีการสู้ครับ ไม่ยอมจะเข้าครับ แม่น่าจะเป็นตัวใหญ่พอสมควรครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่เลยครับผม มาดูกันซิว่าตัวใหญ่ของพี่จัมโบ้เนี่ยจะได้ปลาอะไรครับ นี่ลงคันแค่ยี่สิบนะครับผม ขึ้นมาแล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นปลาอะไร โอ้โห นี่ครับปลามังกรนะครับ นี่บอกเลย ยี่สิบบาทปลามังกรเราก็ได้นะครับผม นี่ครับ แม่ นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอพี่จัมโบ้จัดตรงนี้นิดนึงนะครับ น่าจะ มีปัญหานิดนึง สักครู่นะครับ อ่า คอมพี่จัมโบ้เอมันจะมีปัญหาหน่อยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ขอจัดคอมนิดนึง อ่า โอเคครับ น่าจะได้แล้วครับผมมาครับ ไปกันต่อดีกว่าครับ อ่าพี่จัมโบ้ขอขึ้นคันเป็นห้าสิบบาทเลยนะครับผมแหมได้มาแล้วครับตัวใหญ่เราก็นะ ตีเพิ่มลงคันไปนะครับตีสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่จัมโบ้ก็จะหยุดนะครับผมเพราะว่าก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องออกไปทานข้าวแล้วก็ออกไปทำงานต่อเลยนะครับนี่ก็มาตกโชว์ให้ทุกคนดู ว่าการตกปลานั้น ใน ไอ อาร์ มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมมาครับ ค่อยๆลากเข้ามาแล้วครับค่อยๆลากเข้ามาแล้วมาดูซิว่าจะได้ปลาอะไร น้องบอกว่าได้อีกแล้วครับน้องผู้ชายบอกได้อีกแล้วได้อะไรกิ่งไม้ครับแม่วันนี้กิ่งไม้เยอะนะครับผม เยอะพอสมควรเลยไม่เป็นไรครับเราก็เปลี่ยนจุดตีไปเรื่อยๆนะครับ แม่แล้วเราก็มานั่งดูกัน แม่มีปลาว่ายไปใกล้ๆไหนลองสาวเบ็ดดูซิว่าจะเป็นปลาหรือเปล่า ปลาจะติดจริงหรือเปล่ามาวิ่งเข้าไปหา เบ็ดเราเลยนะครับผม มาดูซิโอ้โหถุงขยะครับแม่สงสัยได้กินขยะครับแม่ปลาเขาไปกินอาหารที่ถุงขยะ นี่ครับอ่าโอเคพี่จัมโบ้ก็เปลี่ยนจุดตีแล้วนะครับ พอเปลี่ยนจุดตีเราก็มานั่งรอดูกันครับ แหมแม่ฝูงปลาก็ปลาก็เยอะนะครับในบ่อเนี่ย แหม มาดูกันครับว่ารอบนี้จะได้ปลาตัวใหญ่ไหม แม่มาครับมาลุ้นกันครับ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วมาดูกันเลยปลาสลิดครับได้มาเจ็ดสิบสองครับแม่ก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้อยู่ แต่เราก็ไปกันต่อครับเราไปกันต่อเราอยากจะได้ตัวใหญ่มากกว่านี้ครับ นะครับผมมาลุ้นกันครับ อ่า ปั๊บแล้วก็สาวเบ็ดดูครับสาวเบ็ดเข้ามาดู แม่น้องผู้ชายก็ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อะไรมาปลาตีนครับรอบนี้ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนจุดตี โอ้ตีไปไกลเลยครับรอบนี้ไม่เป็นไรครับ ตีไปแล้วเราก็มานั่งรอแล้วก็สาวเบ็ดครับ เอมีการสู้เล็กน้อยนะครับมีการสู้เล็กน้อยครับมีการสู้ครับ ไม่ยอมจะเข้าครับดูซิว่าจะได้ปลาอะไร มาครับมาลุ้นกับพี่จัมโบ้เอกันครับผมโอ้โหกิ่งไม้อีกแล้ว แม่วันนี้กิ่งไม้เยอะมากครับในบ่อ สงสัยหน้าร้อนครับอากาศมันมันร้อนครับกิ่งไม้ก็แห้งหักตกลงไปในบ่อแหมพี่จัมโบ้เอก็พูดไปเรื่อยครับ แหมแต่มันก็น่าจะใช่นะครับแหม มีแต่กิ่งไม้วันนี้ กิ่งไม้เยอะพอสมควรมาครับ เราก็สาวเบ็ดเข้ามาเรื่อยๆครับ แหมน้องก็บอกว่าได้อีกแล้วได้อีกแล้วไม่ทราบว่าจะได้ปลาอะไรปลาตีนครับรอบนี้มาครับ ค่อยๆตีครับเปลี่ยนจุดตีไปเรื่อยๆครับ อ่า โอ้โหเบ็ด สายเอ็นนี่แหมโค้งเชียร์ลมแรงมากครับแล้วก็สาวเข้ามาดูครับสาวเข้ามาดูครับ โอ้โอ้สู้พอสมควรครับมีการสู้พอสมควรมาครับมาลุ้นกันดู มาลุ้นกันดู ได้ปลาสลิดครับแหมได้มาเจ็ดสิบสี่ครับมาครับ เราก็มาไปกันต่อครับแหมลมมันแรงตีเข้าไปหาปลาเลยครับแล้วก็สาวครับ แม่ไม่ได้ครับ แม่อันนี้ไม่ใช่แน่นอนครับไม่ต้องลุ้นเลยครับ โอ้ปลาป๋องครับปลาป๋อง มาครับตีกันไปเรื่อยๆครับเปลี่ยนจุดตีตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งนะครับผม อ่าเผื่อปลามันจะอยู่นะครับ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าจุดตรงไหนเนี่ยปลามันจะขึ้นนะครับผม อ่า เราก็มาดูแม่ว่ายกันเป็นพวนว่ายกันเป็นพวนอย่างนี้ต้องสาวครับอย่างนี้ต้องสาวอย่างนี้ต้องสาวครับดูครับมันลุ้นดีกว่าตัวนี้ต้องปลาครับต้องเป็นปลาแน่นอน มันลุ้นก็โอ้โหกิ่งไม้อีกแล้วแม่ กิ่งไม้เยอะจริงๆแม่สู้อย่างกับปลาเลยครับไม่ยอมจะเข้ามานะครับผม แม่ มาครับ มาสาวดูครับมาสาวดูครับอันนี้ก็เข้ายากพอสมควรครับมีการสู้ครับมีการสู้มาดูซิว่าจะเป็นปลาอะไรครับอันนี้เป็นปลาแน่นอนครับมันมีการเย่อดึงกลับเล็กน้อยนะครับโอ้โหอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้อะไรเนี่ยมีแต่กิ่งไม้ มีแต่กิ่งไม้จริงๆเลย แม่สู้อย่างกับปลาเลยครับมันไม่ยอมจะเข้า นะครับผมแม่กิ่งไม้นี่เป็นอะไรที่หลอกลวงพี่จัมโบ้เอตลอด มาครับ อันนี้ก็แม่มีการสู้เล็กน้อยมีการสู้เล็กน้อยไม่ยอมจะเข้าครับ ไม่ยอมจะเข้าดูซิอันนี้เป็นอะไร แวบกิ่งไม้อีกแล้ว แม่กิ่งไม้ทำไมมันเยอะจังครับวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ มีแต่กิ่งไม้นะครับ ไม่เอาครับเปลี่ยนจุดตี มา โอเคลองดูครับ ตีไปแล้วก็มานั่งลุ้นกันครับ แม่ ไม่ยอมไม่ยอมให้ปลาใหญ่เลยครับไม่มีปลาใหญ่เลยครับสงสัยหลบร้อนครับว่ามาตีตอนเที่ยงหรือเปล่า แหม มาครับ หย่อนเข้ามาในบ่อมั่งดีกว่าครับ อ่าแล้วก็ค่อยๆสาวเข้ามาครับค่อยๆสาวเข้ามาครับ ค่อยๆสาวเข้ามาครับดูซิว่าจะเป็นกิ่งไม้อีกหรือเปล่าแหมลักษณะแม่เหมือนกิ่งไม้เลยครับ น้องก็บอกว่าได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้กิ่งไม้เหมือนเดิม เราก็เปลี่ยนจุดตีครับ มาครับกิ่งไม้เราก็ไม่สนครับ แหม กิ่งไม้เยอะมากครับ อันนี้ก็เข้ามาง่ายครับไม่ใช่ปลาครับ
ได้แล้ว
แมว ครับเป็นปลาป๋องครับปลาเหมือนกันครับแต่ปลาป๋องครับ <laughs> มาครับ ตีไปแล้วก็โอเครอนิดนึงแล้วก็สาวครับสาวเบ็ดเข้ามาครับ สาวเบ็ดเข้ามาครับมานั่งลุ้นกันครับว่าจะเป็นกิ่งไม้กันอีกหรือเปล่า
ได้แล
น้องก็บอกว่าได้อีกแล้วได้อีกแล้วตาใสแป๋วเลยโอ้โหได้ปลาทับทิมครับได้มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ
้ว
แม่ก็ถือว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ครับ นะครับผมมามาครับเราก็ตกกันต่อครับ แม่ ไปไกลเกินครับไม่เอาครับโอเคตีไปในท้องนาครับ เปลี่ยนที่ตีไปเรื่อยๆ มาครับมาลุ้นกับพี่จัมโบ้เอกันดีกว่าว่าปลาใหญ่จะมีขึ้นมาให้บ้างอีกไหมนะครับผม แม่ ลักษณะเป็นกิ่งไม้ครับการ
ได้แล้ว
เข้ามาของการ สาวเอ็นนั่นแหละครับผมเห็นไหมฮะแม่ มาครับตีไปแล้วเปลี่ยนจุดตีครับไม่เอาครับ อ่าโอเค แหมมาลุ้นปลากันดีกว่าครับมาลุ้นปลากันดีกว่ามันจะมีปลามาอีกไหมปลาตัวใหญ่
ได้แล้ว
แหม ขึ้นมาดูกันเลยครับ ถุงขยะ มาครับ เอปลาตอนเที่ยงนี่รู้สึกว่าจะตกยากซะเหลือเกิน มาครับมาลุ้นปลากันก่อนครับ มาครับ มาครับอ่าอย่างเงี้ยปลาตัวใหญ่ครับถ้าได้ปลาตัวใหญ่พี่จัมโบ้หยุดเลยนะครับผมนี่แหละครับต้องสู้อย่างนี้ครับ ลากมาแล้วไม่ค่อยเข้าครับลากมาแล้วไม่ค่อยเข้า ต้องอย่างนี้สิครับผมมาแล้วครับมาลุ้นกันครับถ้าเป็นตัวใหญ่นี่หยุดทันทีนะครับแม่ถือว่าประสบความแม่ได้ปลาเทราท์มาครับได้มา สองร้อยแปดสิบแปดจุดห้า ถือว่าโอเคครับแม่นะครับผมวันนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องหยุดการตกปลาแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับแต่ก็ฝากไว้ก่อนนะครับผมสปอนเซอร์หลักของพี่จัมโบ้นะครับ ไอ อาร์ หกแปด ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่มีสองกลุ่มทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนนะครับหรือว่าอยากจะตกปลาบ่อเดียวกับพี่จัมโบ้เอนะครับเข้าไปสอบถามแอดมินเลยครับโดยเข้าไปที่ ไลน์ นะครับแล้วพิมพ์คำว่า แอท ไอ อาร์ หกแปดแปด อย่าลืมนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้พี่จัมโบ้ก็จะมีลงลิงก์เอาไว้ให้นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วก็แจ้งด้วยว่ามาจากพี่จัมโบ้เอนะครับผมใครอยากจะสอบถามก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้พี่จัมโบ้ก็ต้องขอหยุด การตกปลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ